ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบพระคุณออเดอร์ ผลไม้จากคุณแม่สมพิศมากๆเลยนะคุณแม่ก็ มีออเดอร์ผลไม้นะคะให้สร้อยเพชรนะเป็นรางวัลปลอบใจนะคะวันนี้ไม่ได้เข้าโครงการนะคะก็ไม่เป็นไรนะคุณแม่ก็ มีรางวัลปลอบใจให้เป็นผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะป้อนให้สร้อยเพชรเลยนะก็ขอบคุณแม่มากๆเลยนะขอให้คุณแม่สมพิศและครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะทำธุรกิจการงานสิ่งใดอยู่ก็ขอให้แม่ เจริญก้าวหน้านะคะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ ขอให้บารมีพระครูประกรรมนะคะจงช่วยปกปักคุ้มครองแม่และครอบครัวนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจนะจากแม่ที่ส่งมอบเข้ามาให้นะผ่านตะกร้าผลไม้หวานๆให้สร้อยเพชรได้ทานในวันนี้นะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะเดี๋ยวจะป้อนให้สร้อยเพชรเลยนะคะ ผลไม้ของเราวันนี้ก็จะมีกล้วยมีแตงโมมีแตงนะคะ มันแก้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะป้อนให้สร้อยเพชรได้ทานอร่อยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่หลากหลายนะคะวันนี้ ก็ปลอบใจนะคะด้วยผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่นะคะวันนี้ เตรียมตัวจะเปิดไลฟ์แล้วนะคะ อ่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะ เต็มนะคะ เต็มเลยนะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะยัง ดังๆอีก ยกด้วย ดูก่อน รีบหอบเลยนะ น้ำเพชรอร่อยมากเลยนะคะ ทานให้อร่อยนะสเพชร อันนี้เป็นผลไม้หวานๆนะคะ ปลอบใจคนเก่งนะคะไม่ได้เข้าโครงการนะไม่เป็นไรนะ ต่อสู้กันต่อไปนะ อืม อร่อยมากเลยนะสร้อยเพชรนะวันนี้ ได้รางวัลปลอบใจนะคะเป็นผลไม้นะคะอร่อยอร่อยจากคุณแม่สมพิศนะคะในค่ำคืนนี้นะ สาธุบุญกับแม่ด้วยนะคะที่ ออเดอร์ผลไม้ให้สร้อยเพชรได้ทานในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณแม่ อ่าคุณแม่สมพิศและครอบครัวเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจมาให้นะคะ อ่ารอลุ้นกันใหม่เนาะสร้อยเพชรเนาะไม่เป็นไรนะ อ่าก็สู้ๆกันไปนะแต่อย่างน้อยก็ดีใจนะที่เพื่อนๆช้างนะคะในแก๊งของเราก็ได้เข้า อ่าโครงการกันหมดแล้วนะคะมีออมสินก็ได้เข้าแล้วนะน้องอายก็ได้เข้าแล้วเอื้องหลวงก็ได้เข้าแล้วนะคะ เหลือสร้อยเพชรเชือกเดียวนะคะ ต่อสู้กันต่อไปนะคะ อืมอร่อยใหญ่เลยนะ เป็นผลไม้รวมนะจากคุณแม่นะคะวันนี้ที่ออเดอร์ให้สร้อยเพชรได้ทานนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะเสียงด้วย <laughs> ดูนะคะขอบคุณแม่ใหญ่เลยนะคะ อ่ายังไม่ได้ยินเสียงนะคะสร้อยเพชรนะคะ ดังๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่สมพิศนะคะวันนี้ที่ อ่าเป็นกำลังใจให้นะบ๊ายบายบ๊ายบายแม่ก่อนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ